ที่จะเป็นค่าดำเนินการค่าธรรมเนียมนะคะ
To the best of your knowledge, and that the photograph attached.
เขาจะส่งเอกสารมาให้ตันดูเอง เขาจะเมลมาถ้าได้เนาะอะไรอะไรยังไง เดี๋ยวก็มาดูตอนจบกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในกระเป๋าเอกสารของตันทั้งหมดเลยที่ตันพกมาจากไทยอะไรทุกอย่างคืออยู่ในนี้
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตันพาทุกคนมารับลูกไปขอพาสปอร์ตนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของตัน ถ่ายเองที่บ้านแล้วก็สั่งปริ้นไม่รู้ว่ามันจะผ่านไม่ผ่านเพราะว่าแต่เราไม่ได้แต่งตัวมาปริ้นที่ร้าน นี่ค่ะดูให้ดูทุกคนดูดู มันจะมืดมืดนิดนึงก็หวังว่ามันจะใช้ได้นะปริ้นที่วอลมาร์ทค่ะ ถ่ายเองที่บ้านแล้วก็ส่งมาให้เขาปริ้นให้ แต่ก็เลยถามว่ามันใช้ได้ไหมเธอว่ามันโอเคหรือเปล่าเขาบอกว่ามันโอเคนะ มันก็ใช้ได้แหละ ราคาปริ้นตัวนี้นะคะ ประมาณ แปด เหรียญนะคะสองลูก บางร้านก็ สิบแปด เหรียญร้านนี้แค่ แปด เหรียญเองนะคะ ที่วอลมาร์ทมีที่ถ่ายทำให้เยอะแต่อันนี้ตันเลือกที่จะถ่ายเองแล้วก็ปริ้นเองนะคะทุกคน
ก็กลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะทุกคนที่ตันไปก็เป็นห้องหนังสือของ Potomac เนาะเขาบอกว่าจะต้อง book appointment อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ที่นั่นเขาเปิดแค่เฉพาะวันอังคาร walk in ไม่ได้ ตันก็แบบเปเตอร์เปเต walk in อย่างเดียวนะพี่น้อง ก็เดินเข้าไปอย่างน้อยก็ได้ข้อมูลมานะคะ เขาก็ให้เอกสารมาหลายอย่าง เขาก็บอกว่าต้องไปเช็คบนเว็บไซต์นะว่า appointment วันไหนที่ location ตรงนั้นเนี่ยเขาเปิดแค่วันอังคารวันเดียวนะคะ แล้วเขาก็ให้ข้อมูลมาว่าตัวเนี้ยมันจะมีสาม location ก็มีที่นั่นแล้วก็อีกสองที่ที่อื่นที่เป็นห้องสมุดเหมือนกันที่เขารับสมัครพาสปอร์ตนะคะ ก็ตันก็เลยกลับมาบ้านแล้วก็ดูออนไลน์สรุปแล้วนะคะ ตันจะไปอีกที่หนึ่งที่เมืองมานาสัตประมาณ สามสิบ นาทีจากบ้าน แล้วก็วันที่เร็วที่สุดที่จองได้ก็คือ มีนาเมษามิถุนาวันที่สองก็คืออีกเดือนหนึ่งนะทุกคนเดือนหนึ่งนะ คือที่ผ่านมานี่เสียเวลามามากไม่ได้จอง แล้วก็พอมาจองทีวันใกล้แล้วก็ได้เร็วสุดก็คืออีกหนึ่งเดือนถึงจะได้ไปนะคะ รูปถ่ายก็อะไรก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตันจะให้ดูว่ามีเอกสารอะไรบ้างที่เราจะต้องไป แบบฟอร์ม ดี เอส สิบเอ็ด นะคะ ก็คือแบบฟอร์มตัวนี้นะคะ จะต้องใช้ปากกาหมึก ink สีดำเท่านั้นนะคะ ในการกรอกแบบฟอร์มเพื่อที่จะไปสมัครพาสปอร์ตนะคะกรอกตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แค่นั้นนะคะที่เขาบอก ก็จะต้องมีเอกสารที่ยืนยันว่าเราเป็น citizen นะคะ แล้วก็ license เราอะค่ะใบขับขี่เราแล้วก็รูปภาพเนี่ยที่ตันไปถ่ายมา แล้วก็อันนี้เราจะต้องไปเอาตังค์ที่จะเป็นค่าดำเนินการค่าธรรมเนียมนะคะ จะต้องไปเอาเป็นเช็คนะคะ ว่าจ่าย debit card ไม่ได้จะต้องไปเอาเป็นเช็คจากธนาคาร จะต้องเป็น money ที่ออเดอร์ไป
ยู เอส Passport Department โดยตรงนะคะ อันนี้ค่าธรรมเนียมนะคะ เฉพาะหนังสือพาสปอร์ตอย่างเดียว ร้อยสามสิบ เหรียญ ถ้าเอาเป็น passport card มันก็จะมันคล้ายๆกับอ่า ไอ ดี แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าตันจะเอาหรือเปล่า น่าจะไม่เอานะ จะเอาน่าจะเอาแต่ passport book อย่างเดียวนะคะ เอกสารก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ยุ่งยากอะไร เมื่อกี้ตันก็ไปช้อปปิ้งแล้วก็ไปธนาคารมา ตันไปขอใบอ่า money order ค่ะ หรือว่าเป็นเช็คเนาะ อันนี้จะส่งไปให้ Department of the State ทำไมเขาพูดว่า Department of State ทำไมเขาไม่พูดว่า ยู เอส Department of State ไม่รู้มันจะได้ไหม น่าจะได้อยู่มั้งหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญ พาสปอร์ตเล่มแรกมันจะชาร์จเราประมาณ ร้อยสามสิบ นะคะ แล้วก็มีค่าดำเนินการ สามสิบห้า เหรียญ อันนี้เราจะจ่ายเป็นเงินสด ทั้งหมดรวมแล้วก็ ร้อยหกสิบห้า เหรียญนะคะ เวลาเราดำเนินการไปเช็คตัวนี้จะส่งไป government โดยตรง กรอกเอกสารข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนจะไป เพราะว่าเขาให้ตัดมาสองแผ่น เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะทุกคนว่ามันจะมีกระบวนการอะไรบ้าง แล้วก็จะใช้เวลานานหรือเปล่า อะไรอะไรยังไง เดี๋ยวก็มาดูตอนจบกันอีกทีนึงนะคะ
They're very specific as to how they want that stapled.
All right, and I'm gonna go ahead and give you the oath. Do you swear or affirm that the statements made on the application are true and correct to the best of your knowledge, and that the photograph attached is a true likeness of you?
Yes, I do.
All right, can I go ahead and get your signature right here? That top line.
I'll go bring you your change back then too.
Okay. All right.
All right. Let me give that back to you.
Thank you.
And now we'll just put it together and you are good to go once she gives you back your receipt.
Oh, nice. That's pretty quick.
That's not too terrible, right?
<laughs> No, it's not at all. เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตอนแรกแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเข้าไปนะ เพราะว่าเกรงใจเขาเนาะ เขาทำงานอยู่ในออฟฟิศนะคะ เสียงมันก็เบา มันเป็นห้องสมุดนะคะทุกคน ทำแป๊บเดียวประมาณ สิบห้า นาที ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีด้วยซ้ำ แป๊บเดียวค่ะ เราก็จ่ายค่านู่นนี่นั่นนะคะ แล้วตันก็ถามเขาเรื่องเช็คที่เขาเขียนเป็น Department of State แต่ไม่ใช่ ยู เอส Department of the State อะมันหายอะคำว่า ยู เอส เขาบอกว่ามันน่าจะโอเค น่าจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดมันมีปัญหาหรือว่าอะไรที่ Department ตัวนั้นเขาจะส่งเอกสารมาให้ตันดูเอง เขาจะเมลมา ถ้าได้เนาะปกติเขาบอกว่าทำพาสปอร์ตจะใช้เวลาประมาณสี่ถึงหกอาทิตย์ประมาณรวมๆสองเดือนอะทุกคน เดี๋ยวก็ค่อยดูก่อนว่ามันจะสองเดือนจริงหรือเปล่านะ ถ้าเกิดไม่มีปัญหามันน่าจะเร็วอยู่นะตันว่าแต่ว่าถ้าเกิดมีปัญหา ไม่ว่าจะเรื่องเช็คตันอาจจะมีปัญหามันก็จะแบบจะช้าไปกว่านี้นะ ทุกคนลองเสี่ยงดวงดู
ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะพาร่าก็อยู่ค่ะ แม่ให้ขนมกินไป เรียกปากแลบๆแซ่บ เรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวตันจะเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ฟัง ก็ตั้งแต่ที่ตันได้สัญชาติอเมริกามาแล้วนะคะ แต่ว่าตันอะใช้เวลานานมากกว่าจะไปยื่นแทนที่จะรีบไปรีบได้แล้วก็รีบยื่นตั้งแต่เดือนไหน ตั้งแต่ได้มาตั้งแต่มกรากุมภาใช่ไหมทุกคนตอนนี้ก็มิถุนาวันที่สองนะคะ จะได้ลงคลิปอีกกี่วันก็ดูกันอีกที แต่ว่าตอนแรกที่ไปไอห้องสมุดที่ใกล้ๆกันตัวเนี้ยมันมันเต็มนะคะ แล้วก็วันที่จะลง จองทำพาสปอร์ตเนี่ยมันไม่มีวันว่างเลย ตันก็เลยจองอีกที่หนึ่งขี่รถไปประมาณสามสิบนาทีถึงถึงนะ เป็นเดือนนะทุกคนกว่าจะได้วัน ตอนที่ตันเข้าไปข้างในนะคะ เขาถามเอาใบเกิดตัน ตันเลยบอกว่ามันเป็นใบเกิดไทยนะ เขาก็ถามว่าเอามีที่เป็นแปลภาษาไว้หรือยัง โชคดีมากทุกคน โชคดีมากที่ตันมี เพราะว่าตอนที่เราทำวีซ่ามาตอนแรกอะตันใช้ใบเกิดนะคะในในการยื่นเรื่องเอกสารแล้วจะต้องจ้างบริษัทที่เขาแปลใบเกิด แล้วก็เซ็นรับรองมีตาประทับอะไรเงี้ยตันก็ได้ตันก็มีแล้วตัน ตอนแรกนะเมื่อเช้านะบอกเลยทุกคนตันนะว่าจะไม่ได้เอากระเป๋าไอ้ตัวเนี้ยไป ไหนล่ะ กระเป๋าไอ้เนี้ยค่ะ มันเป็นกระเป๋าเอกสารของตันทั้งหมดเลยที่ตันพกมาจากไทยอะไรทุกอย่างคืออยู่ในนี้หมด ตอนแรกว่าจะเอาไปแค่ไอ้ใบ certificate รับสัญชาติที่ตันได้มา แล้วก็เอา เอาเอกสารที่เหลือที่เขาต้องการตาม list ไปเนาะแล้วก็รูปถ่ายสองนิ้ว พอตันเอาไป ตันเมื่อเช้าอ่ะตันคิดว่า เอาไปก่อนดีกว่าเผื่อเขาต้องการอะไรเพิ่มเติมคิดในใจนะ อุ๊ยแมนอีหลีพี่น้องเขา เขาถามเอาใบเกิด แต่ก็ว่ามีฉันมีแต่ว่าให้เวลาฉันสักหน่อยนะ เพราะฉันต้องหาต้องต้องค้นไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ฉันก็ไม่รู้ว่าพวกคุณต้องการ เพราะว่าไม่เห็นมีใน list อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเราแค่จะเอาไปแนบเพื่อแบบความยืนยันเขาก็แบบดีๆนะเขาก็แบบเผื่อขาดเหลืออะไรเงี้ย ส่งไปเกินยังดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาจะส่งไปแบบยื่นเพิ่มเติมไปเลยอะไรอย่างงี้ แล้วตันก็เขียนชื่อแม่ผิดด้วยนะ เขียนผิดยังไง เขียนผิด เขาให้ใส่ชื่อพ่อแม่ตั้งแต่วันที่เขาเกิด แต่ตันก็คือใส่ชื่อพ่อแม่ปัจจุบัน เพราะว่าแม่เปลี่ยนชื่อนะคะ ตอนแรกแม่ชื่อเวียงจันทร์แต่ว่าแม่เปลี่ยนชื่อเป็นนวลจันทร์แล้วตันก็ใส่นวลจันทร์ไปเขาก็บอกว่าต้องใส่ชื่อตั้งแต่วันเกิด ก็เลยแนบใบเกิดตันที่แปลเป็นภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ แล้วก็ใบ certificate ยืนยันสัญชาตินั่นแหละ แล้วก็เงินเช็ค อ่า แล้วก็เงินสดเตรียมเงินไปดีๆตามเตรียมเอกสารไปให้ครบนะ ขาดเหลือยังไงต้องเตรียมไปอย่างเดียว เตรียมไปก่อน แล้วก็ไอ้ใบเกิดเนี่ยก็เตรียมไปด้วยนะ ถ้าใครยังไม่มีก็ลองไปแปลไว้ก็มีประโยชน์ไว้นะทุกคนเผื่อได้ใช้อะไรเงี้ย เราไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้ในตอนไหน ถ้าแปลไว้ไว้เลยมีต้นฉบับไว้ติดบ้านไว้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ดีสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกเนาะโอเค ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนเอามาฝากนะคะสำหรับการรับสัญชาติ เมื่อเช้าตื่นแต่เช้าเขานัดสายมาก แต่ว่ากว่าตันจะจะไป เพราะว่าตันก็นั่งตัดคลิปอะไรอย่างงี้ มาแล้วเจ้าสาว คนสวยมาก มานี่ก่อนเถอะค่ะ มานี่ค่ะ มาเจอเจอมาเจอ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 มาหาแม่แม่ค่ะ มาหาแม่แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้อยกับพาด้าค่ะ <laughs> เฮ้ย โอเคค่ะทุกคน ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าใครมาดูแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ จะได้ จะได้ทำมีกำลังใจในทำคลิปต่อไป <laughs> พอกันคลิปหน้าค่ะ